สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตู้ควบคุมมอเตอร์ 5 แรงไฟบ้านนะครับ ที่แรงดัน 220 โวลต์ ก็ตู้นี้จะเป็นลูกค้าเขาสั่งไปเติมน้ำในร่องสวนนะครับ ก็จะมี timer สั่งตัด โหมด manual ก็จะทำงานตลอดเวลา โหมด auto ก็จะเป็นในรูปแบบ เปิดแล้วปิดภายในกี่ชั่วโมง กี่นาทีตาม timer ที่เราเซตไว้นะครับ timer ก็จะเซตได้ทั้งหน่วยเป็นนาที ชั่วโมง และวินาที และมีหลาย range ให้เลือกนะครับ ถ้าอยากละเอียดหน่อยก็จะเป็น 0.1 0.1 ชั่วโมง ยกตัวอย่าง 0.1 ชั่วโมง ก็จะหลักหน้าก็จะคือ 1 ชั่วโมง หลักหลังก็จะเป็น ถ้าเป็นเลข 5 ก็จะเป็นนี่ ชั่วโมงครึ่ง ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเป็นหลักชั่วโมงเลยก็คือ 15 ชั่วโมงนะครับ ก็เลือกหลักให้เหมาะสมกับหน้างาน ปรับได้ตลอด เหมาะสำหรับเติมน้ำลงร่องสวนแล้ว เราไม่อยากเฝ้าไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยคำนวณดูจากสายตาแล้วว่าอีก 2 ชั่วโมงเต็ม แล้วก็ตั้งโหมด auto เปิดไปเลยครับ แล้วก็ทิ้งไว้ได้เลย เดี๋ยวตู้ก็จะตัดการทำงานให้อัตโนมัติ เดี๋ยวมาลองใช้งานให้ดูครับ ผมจะตั้ง timer ไว้ที่ 10 วิแล้วกัน On breaker ไปแล้วนะครับ Magnetic Overload มีไปให้นะครับ อีก 10 วิจะหยุดการทำงาน ก็เหมาะกับคนที่ไม่ต้องการเฝ้านะครับ ก็หยุดการทำงาน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตู้ควบคุม 5 แรง หยุดการทำงานตามเวลาที่เซตไว้ ใครสนใจตู้ control ก็สามารถสอบถามได้นะครับ อยากได้เงื่อนไขแบบไหนก็สอบถามได้ นี่ก็ขอบคุณลูกค้ามากครับ สั่งไป 4 ชุด รอรับได้เลยครับ